สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา unbox พัสดุกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เกรปปี้ไฟเบอร์ นะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะคะ อันนี้แต้มสั่งซื้อมาจากใน IG นะคะทุกคน นี่ นี่ นะคะ อันนี้ก็จะสั่งมาสองกล่องนะคะอันนี้ สั่งสองกล่องเจ็ดร้อยแปดสิบบาทเนี่ยนะคะ แล้วก็แถมฟรีแก้วเช็คนะคะหนึ่งใบนี่เนาะ ก็ไม่มีอะไร นี่เดี๋ยวเรามาดูแก้วกัน อุ้ยทุกคนแก้วเขาน่ารักอ่ะ นี่ สั่งสองกล่องขึ้นไปแถมแก้วเช็คนะคะ นี่สีม่วงนี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูแก้ว โอ้แก้วแบบน่ารักมากเลย อุ้ย ฝาแบบนี้เนี่ย นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสองกล่องแบบนี้เนาะ อุ้ย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูกันเลยนะคะเอาเดี๋ยวให้ทุกคนดูกล่องกันนะคะ นี่ ลักษณะกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เกรปปี้ไฟเบอร์นะคะรสองุ่นเนาะ นี่อันนี้ก็ไม่มีอะไร จะเป็นแบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีชงนะคะ นี่จะอยู่ข้างนี้เลยเนาะ เนาะอันนี้เดี๋ยวจะแกะ คือแบบเขาแพ็คกล่องแบบดีมากเลยอะทุกคนแบบ แน่นอะ แน่นทั้งกล่องเลย <laughs> แกะยังไงล่ะ อ่ะโอเคตรงนี้ โอ้ยไม่ได้อะ คือเขาแบบแพ็คดีจริงๆนะคะ ขออนุญาตแกะแบบนี้เลยกัน นี่ อันนี้หนึ่งกล่องนะคะ ก็จะมีเจ็ดซองเนาะ นี่ สิบห้ากรัมเจ็ดซองนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ จะมีความชื้น นี่อันนี้ซองด้านในเขานะคะ เป็นแคปปี้ อุ้ย ตั้งด้านนี้ วิไฟเบอร์คอลลาเจน ค่ะนี่ เดี๋ยวเรามาลองชงกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาชงกันนะคะ นี่ อันนี้เนาะ ก็อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะทุกคน อ่ะ นี่ ฉีกได้เลย คือแบบกลิ่นองุ่นหอมมาก อือหือ เข้มข้นมากเลย อืม แล้วก็จะปิด คือแบบละลายเร็วมากเลยอะทุกคน นี่ไม่เห็น อืม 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 คือแบบกลิ่นองุ่นหอมมาก แล้วก็แบบรสชาติแบบน้ำ น้ำองุ่นเลยอะทุกคนแบบ กินง่ายมากเลยนะคะ นี่ ถ้าใครแบบ เอ่อ อยากดีท็อกหรืออะไรเงี้ย แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เนาะ เฮ้